นะครับ เดี๋ยวให้แมทธิวแก้รูบิกเป็นรูปอะไรบ้างธงชาติญี่ปุ่น
ธงชาติลาวธงชาติประเทศไทยครับ
อ่าเอาสามเป็นสามประเทศนะ จะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ลองดู อ่ะ เริ่มเลยธงชาติอะไรก่อน ญี่ปุ่นก่อนนะ
ญี่ปุ่นก่อน
โอเค
มันจะไปแข่ง
เสร็จครับ
โอเคได้ยัง
นี่ธงชาติประเทศไทยใช่ไหม
ใช่สองธงชาติไทย
ชาติลาว
เนี่ยอันนี้มันญี่ปุ่นยังไง
ฮะ
เอาต่อต่อเออ
นี่
ต้องหงายทางญี่ปุ่นให้ดูด้วยอ่ะ
กำลังงงอยู่เลยธงชาติประเทศลาว
อันนี้ธงชาติอะไร
ประเทศลาวครับ
ธง ธงชาติลาวอ่ะ อีกลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งเป็นธงชาติไทยเนาะไหนธงชาติไทยเอามาให้ดู
หนึ่งนาทียี่สิบวิครับ
หนึ่งนาทียี่สิบวิโชว์ให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงธงชาติไทยยังไง นี่ใช่ไหมนี่ธงชาติญี่ปุ่นธงชาติลาวแล้วก็ธงชาติไทยหนึ่งนาทียี่สิบวิโอเค